ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชาย
ทุกคน
มงคล
มงคล
ออมสิน
อะไรนะสินสินอะไรนะ
เออ
มอมสิน
น้ำนี้
หม่อม หม่อมสิน
มือ
สวัสดีค่ะเอาบายบายดิบาย
น้องหมี
แล้วมันอยู่ด้วยกันกับแม่นี่
หนูชื่อน้องลูกหมีใช่ไหม น้องลูกหมี น้องลูกหมีหม่ำอะไร
พี่อ้อเอาวางเลยเดี๋ยวเก็บให้
น้ำน ม
โอ้ยทำไมไม่กินให้หมดเนี่ยจับฉ่ายอ่ะ
ลูกหมีหม่ำอะไรจ๊ะ
หาพี่อ้อเอาอีกไหม
น้ำเดือ
จับฉ่ายแตนนะ
หม่ำเถื่อ
แตนต้มมาให้
อร่อยเปล่า
มาเดี๋ยวเก็บให้
หนูตุ๋นสามรอบอ่ะ เมื่อคืนกว่าจะต้มเสร็จก็ดึก
เอ๋
ก็ตุ๋นไว้อย่างนั้นอ่ะ
หรอ เปื่อยเลยใช่ไหม
อ่ะ นู่นละ
ก็กะว่าให้เปื่อยให้พี่แดงแกกินให้แต่ไอ้พี่แดงแกกินง่ายๆ
พี่แดงหรือพี่มอง
หรือว่าพี่หมองมากก่ว่า
พูดใหม
พอกัน
พี่แดงหรือพี่มอง
ก็ทั้งพี่แดงทั้งพี่หมองนะ
แม่
มีฟันด้วยกันทั้งคู่
เอ๊ะ
ต้มปลา
แล้ว ก่อน
เด็กชายมงคลทำอะไร
งำเท คนนี้เหรอ
ทำอะไรเหรอ
คนนี้อยู่
กดอะไร
คนนี้
ลูกเจ้าดาว
ไง
มีเอาลูกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วเว้ย
เดี๋ยวพี่อ๋อย
มีอ่ะ
ลูกไอ้ดาวลูกหลานพี่แตนจะตามดูดิ
เออ
ป๊อกตาดำเยอะ
ผู้ชายใช่ป่ะ
กินได้ไหมนั่นน่ะ
มาก
ผู้ชายใช่ไหม
หม่ำอะไรกินน้ำอะไรอ่ะ
หลงหลานจะตายเจ้าจอที่รักหลานมาก
ผู้ชายเหรอ
หนึ่ง
เจ้าจอน
กินน้ำอะไรอ่ะ
เจ้าจอนนี่ไอ้
น
เป๊ปซี
ดาวบอกว่ามัน่เท่าไหร่จอน
ี่ไง
กินน้ำอะไร
เป๊ปซี่ไง
ไหนแหลมชอบผู้หญิงโอ้แต่เขาก็รักหลานเขานะ
อ่ะ
ขนาดลูกว่าไม่ใช่ลูกแกแกยังรักจะตาย
เผ็ดไหม หวาน
อืม
รักไอ้จอนจะตาย
ไหม
อ่ะ
คือถั่วลงไปในน้ำโค้กแล้วเรียบร้อย
แต่รักไม่เท่าไอ้ดาวไอ้ดาวรักกว่า
นะ ไอจอนนี่เล็บแดงเลยนะ
มา มาตัว
หน้าแตนนะ
อ่า
แต่เขาแดงตลอดอ่ะเนาะ
ตัว
ไหน
ยุงตัวใหญ่ใหญ่
อุ้ย กิน
ดีนะลูกมันหน้าตามาทางมัน
กินน้ำอะไร
ทางใครทางผู้ชายอ่ะ
มาทางพ่อก็กำพร้าอีก
แต่ว่าเหมือนผู้ชายมาลูกน่ะ
เอาปะ
ไม่เหมือนมาทางแม่มัน
หรือว่าพ่อหน้าตาดีกว่า พ่อ
ลูกมันมาหน้าตาทางเจ้าจรเลย
หรือว่าพ่อหน้าตาดี
ไม่โดด
พี่อ๋อย
ฮะ
แช่ตู้เย็นไว้กินเลย
เนอ
ไม่เอาพี่อ้อไม่เอา
เผ็ดไหมเผ็ดเปล่าไหม
เห็นได้เนี่ยมันอยู่ข้างในนี่เลย
ขึ้นไปกินบนบ้านเอาใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยว ไปแล้วค่อยเอาไป ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวขึ้นไปกินบนบ้าน
อิ่มอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปกินบนบ้านแทน
ขอกินน้ำหมี
นี่ไงเปล่าแก้วนี้ก็ได้อ่ะคนละแก้วเลยอ่ะเออ
กัน นั่งขับ ทำไมถึงจะเรียนกับแกนะรถแกรถมอไซค์แก
อืม
เติมโค้กไหม
แกจะไปติดสัญญาณกันขโมย พูดบอกว่าชอบไปนั่งแล้วก็เอาหินเขวี้ยงใส่รถแก
อาบ้า
ให้มันร้อง
ให้มันร้อง
อืออ่า
บอกแกไล่ไล่ออกไปจากที่ที่ตรงนั้นแล้วพวกหนูก็ไปกันนะทำท่าเดินไปทำพัก
อืม
พออาจารย์เดินเข้าห้องปุ๊บหนูเคลี้ยงอีกแล้วแกก็
ข้าว่าไง
ก็ร้องใช่ไหม
จะร้องอีก
ข้าว่าไง
มา
เข้าได้
หมีมันจะหงายท้องลูก
ว่าไงโอ้โอ้เด็ก
เนี่ยหนูเคยโดนอาจารย์คนเนี้ย
อะไร
ตีจนตูดแตกอ่ะ
อืม
ใช้ไม้หวายตีอ่ะฟาดออกทีตูดหนูแตกเลยนอนนอนนอนไม่ได้เลย
เหรอ
โอ้ยหลอดจะทิ่มตาเอา
แม่บอกเราอ่ะ จัดการครู
เอาเลยเหรอ
จัดในวัน
แจก
โอ้โห
นกแจก
ใครอ่ะใครเนี่ยนี่ใคร ใคร
มุนเลยนะเนี่ยพี่วี มุนเลยมั้งเนี่ย
อ่า เออ
เย็นอ่ะไข่ขึ้นเลยเนี่ย
ใครอ่ะ หอมพี่เปาเหรอเมื่อกี้หอมพี่เปาเหรอ หอมพี่เปาเอ๊ะหอมนี
พี่เปาบอกว่า
่
ปากเลอะ
เอาบอกเซ็งก็เซ็ง
หอมพี่เปา
ยี่สิบสี่ค่ะ
จะบอกใคร
ร้อยสี่สิบ
ใส่
ค่ะ
ก่อนนะ แป้ง ใส่ลงไปแล้วแป้ง
โอเลอ
เสียงอะไรอ่ะ เสียงใครเลอเสียงใครเลอ
คำราม เสียงหมีคำราม ตกนะ
อ๋อลงไปแล้วเว้ยเฮ้ยมุดไปละ
แต่นำมายืมสองร้อยนะดิเราไม่มีแบงค์ย่อยเลย
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ หมีหายไปไหน
เฮ้ยมีอยู่สอง
ไม่เอาไม่เอา
หมีหาย
ร้อย
ไม่เอา
มันไม่ได้มีเยอะก็บอกว่าเปิดได้
เอ๋มาละ
สามร้อยมันที่สามร้อยเนาะ
เฮ้ยลูกหมีหายไปไหนอ่ะ เจ๋เจอแล้วเฮ้ยหาย
เจ็ดร้อย
พี่เปาลูกหมีหายไปไหนอ่ะ
สี่ขวดสามร้อยอยู่เหรอ
หายไปหมดเลยอ่ะ
ขวดละหกสิบ
หายไปไหนอ่ะ
ยี่สิบสี่
ถูกแล้วเราทอนเศษเข้าไปแล้ว
ก็เหลือแต่ทอนตังค์
แทน
อาร์ตดูพี่อ๋อยให้หนูเต็มเลย
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
ครับครับ
แบงค์ร้อยหนูยังไม่ค่อยใช้นะพี่อ๋อยแบงค์ยี่สิบมานี่โอ้ถนัดมือขนาดเลย
เดี๋ยวเอาเอาตังค์แบงค์มาแลก
จ๋า
พีอาร์ เน็ตเน็ต
ไปไหนอ่ะ พี่พิทัศน์
คิตตี้คิตตี้คิตตี้
เอา
เอา
เอาหมอก็นั่งอยู่ไม่มีเป๊ปซี่
ฮะ
คิตตี้
กินโค้กใส่ถั่วเหรอ เหรอเปล่า เปล่ากินโค้กใส่ถั่วเหรอ
เดี๋ยวเปล่า
ไม่มา
โอ้
เนี่ย
ย
ไอ้ยา
ถ้าจะเลือกเก็บตัว
ไม่สั่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เล่นนะลูกไม่เล่น
เฮ้ยเดี๋ยวกระจกพาแตก เอาแล้วพี่อ๋อยดึงอีกแล้ว
เฮ้ยไม่เอามานี่ไงนี่ไงนี่ไงมานี่มานี่
พี่ดึงทำไมอ่ะ เคยดึง จะดึงไอ้นั้นออก ตัวล็อกอ่ะพี่แดงแกงัดไว้ไง
เฮ้ยไฟไฟดูดิเนี่ยอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
ดูทำหน้าตาดูทำหน้าตา อย่า
<laughs> เสกเลยเสกเลยนี่
เป๋าอย่าดึงอย่าดึงลูกเดี๋ยวคอมลูก
เสกเลยเสกเลย จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 
อย่าเดี๋ยวโดน
โอ้ โดนหัวใครอะเมื่อกี้
โดนหัวตัวเองหัวหมาหัวเขานั่นแหละ
เอ้ย
เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะพี่
แตกแล้วมั้ง มันจะไม่ร้องหรอกปล่อยมัน
ไหนดูดิแดงไหม อุ้ยเลือดไหลอะแตน แตนเลือดไหล ไปเร็วๆเลย
เอายาแดงมาแปะเลยยาแดงแปะเลย
ไปเร็วๆ เลือดไหลแล้ว
หน้าเบอร์นะ
เลือดไหลแล้ว อุ้ยฟาดอย่างแรง
อ๋อเจ็บไหม เป่าตรงไหนเจ็บไหม
ก็มันยืดหยุ่นไง
เป่า
เป่า
เป่าเป่าเป่า
หายยัง
หายไหม
หายยัง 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 เจ็บไหม เจ็บเปล่า
มีถั่วคั่วเกลือให้กินไม่ได้กินไปซื้อถั่วแคะแคะ
ไหนเป่าใหม่ไหม
ของเขา ไม่เกี่ยว
ออกมาให้ป้าก่อน
เกี่ยวอะไรของเขา
นี่
ของเขามันไม่เกี่ยวกันเลย
อ้าวอ้าวเสือแล้ว
อะไรเหรอ
อ้าว
เอาอะไรเอายกกระดกเลยเหรอ
นี่นี่เลขอะไรเลขอะไร
เอางั้นเลยเหรอ อ่า
นี่เลขอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวหงาย
เลขอะไร นี่เลขอะไร
เป๋าตัง เป๋าตังเฮ้ยตังร่วงตังร่วงแล้ว ตังร่วงแล้ว
ประเทศเราทำไมมันไม่เข้มงวดเหมือน
เอ้า
ตังร่วงแล้ว
ประเทศประเทศ
หมีนี่มันดื้อนะพี่แดง
ตังร่วงแล้ว
นี่ก็ตรงอะไรเสาชิงช้า
ตังร่วงแล้ว
เรือจ๋า
เลยอ่ะ
เอาพี่แดง พี่อะไรนะ
เฮ้ยตัง
ประเทศจีนเขาจับขึ้นศาล
พี่
แดง
พี่แดงพี่แดงอะไรนะ
แม่จ๋า ตอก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 
เอ๊ะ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  อ้าวอ้าวดูแล้ว
อะไรเหรอ